สวัสดีตอนเช้านะครับเข้ามากันหรือยังครับ ตื่นกันหรือยัง <laughs> ผมกำลังออกกำลังกายนะครับ เป็นปกติ วันนี้วันที่ 27 พฤษภาคม 2563 วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับ สภาผู้แทนราษฎร จะเปิด การประชุมสภาวันนี้เพื่อพิจารณาพระราชกำหนด กู้เงิน 1.9 ล้านล้านพูดกันสั้นๆอย่างนี้นะครับ พระราชกำหนด คือกฎหมายที่ฝ่ายบริหาร ใช้อำนาจทั้งฝ่ายบริหารออกไป และบังคับใช้แล้วนะครับ พระราชกำหนดมีความจำเป็นเร่งด่วน เขาก็ออกไปใช้อำนาจบริหาร แต่ ในทางประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญเขากำหนดว่า พรก.ซึ่ง ทางฝ่ายรัฐบาล ออกไปใช้เป็นกฎหมายนั้น จะต้องนำพรก.มาให้ สภาผู้แทนราษฎร และ วุฒิสภา พิจารณาให้ความเห็นชอบ
ครับ
ต่อไป ถ้าไม่เห็นชอบกฎหมายตกไปเลยนะ
ครับ
กฎหมายตกไปแต่ว่าไม่กระทบกระเทือนสิ่งที่ได้ทำไปแล้ว นี่หลักการนะครับ พระราชกำหนดการกู้เงินเนี่ย จึงเป็น หน้าที่ของสมาชิก รัฐสภา ทางสภาผู้แทนราษฎรทราบข่าวว่า จะมีการประชุม ให้มีการอภิปรายพรก.4 ฉบับหรือ5 ฉบับนี่นะครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ ใช้เวลา5 วัน
ข้าวหวาน
คือวันนี้วันพุธใช่ไหม วันนี้คุณยาย พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ จนถึงวันอาทิตย์ครับ ก็ประชาชน ติดตามได้นะครับ ทางการ ถ่ายทอดทางโทรทัศน์ เวลาประมาณ 9:30 น.เป็นต้นไป ก็ขอให้กำลังใจ ทางสมาชิกสสทุกท่านนะครับไม่ว่าพรรคฝ่าย ค้านหรือฝ่ายรัฐบาล ให้ทำหน้าที่ อธิบายความ ให้ประชาชนได้เข้าใจ ว่ามันมีความจำเป็นเร่งด่วน ที่จะกู้เงิน 1.9 ล้านล้านเนี่ย กู้ไปทำอะไร กู้จากแหล่งไหน
ครับ
นะครับ กู้แล้วประชาชนได้อะไร เพราะว่าประชาชนทุกคน เป็นลูกหนี้นะครับ <laughs> ที่จะต้องมีหน้าที่ชดใช้เงิน ที่ท่านกู้ไป แต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทวงถาม จึงมอบให้สส ไปทำหน้าที่แทนนะครับ ถือว่าเป็นทำหน้าที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของท่าน และวันนี้ข้อสำคัญคือการประชุมครั้งนี้ จะใช้ ห้องประชุม สภาผู้แทนราษฎรสำหรับสส เป็นห้องประชุมใหม่ครับ ในอาคารรัฐสภา
ครั้งแรก
ครั้งแรก ที่ผ่านมา แรกสุดเลือกตั้งมาก็ไปเช่า ห้องประชุมของ TOT แจ้งวัฒนะ อยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็มาใช้ ห้องประชุมของวุฒิสภา ในการพิจารณากฎหมายมาคราวนี้ห้องประชุมสำหรับสส ซึ่งจะใช้เป็นห้องประชุมของรัฐสภานะครับใหญ่โตมโหฬาร ผมก็เข้าไปเยี่ยมแล้ว ใช้ชื่อว่าห้องประชุม พระสุริยันสำหรับสสนะครับ สำหรับสวใช้ชื่อว่าห้องประชุมจันทรา <laughs> ผมนี่พูดจริงๆครับท่านประธานชวนหลีกภัยที่เคารพครับ ผมไม่เห็นด้วยกับชื่อเลยมันเชยอ่ะ
อธิบายหน่อย
<laughs> มันเชยจริงๆมันเอาหลักตรรกะอะไร ด้วยความเคารพผมไม่อยากวิจารณ์เรื่องนี้ ผมจะต้องทำเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เพราะผมมีหลักคิดว่า ถ้าจะเอาสุริยันจันทราเนี่ย มันเป็นเรื่อง ของพราหมณ์เขาคิด พราหมณ์คือศาสนาฮินดูนะครับ ฮินดู ผู้นี้นับถือพระเจ้า นับถือพระเจ้าแต่เมืองไทยเป็นเมืองพุทธนะครับ เราเป็นเมืองพุทธหรือเปล่าท่านประธานชวนหลีกภัยครับ หรือท่านนายกรัฐมนตรี ผมติดใจชื่อจริงๆนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ พระสุริยันจันทรามันเหมือนลิเกอ่ะ <laughs> มันเหมือนหนัง ชัยยาสุริยัน <laughs> จำได้ไหมรุ่นพวกเรา
ได้ครับจำได้
เป็นหม่อมราชวงศ์นะ
เป็นเหมือนหนังเหมือนหนัง
หนังเรื่อง เรือนแพต่างๆในเพลงแต่ก่อนนะ ชัยยาสุริยัน อันนี้กลายมาเป็นชื่อห้องประชุมอันศักดิ์สิทธิ์ของสภาผู้แทนราษฎร จะอ้างว่าในการประกวดแบบก่อสร้าง เริ่มต้นด้วยพราหมณ์ ด้วยลัทธิพราหมณ์แต่เหนือสุดจะมีเจดีย์ของ ที่อ้างว่าเป็นพุทธศาสนาอยู่บนยอดสุดเลย
ครับ
เอาก็ว่ากันไปนะครับ ใหญ่โตมโหฬารเหลือเกิน ห้องประชุมเนี่ย ในการที่จะเข้าไปสภา สำหรับสสจะให้ไปจอดรถอยู่ห้อง B2 ห้องใต้ดิน2ข้าราชการทั่วไปจะ B1 ก็ ในการประชุมเว้นระยะห่างกันนะครับ เว้นระยะห่างกันไม่นั่งติดกัน มีห้องชั้น2สส จะต้องขึ้นไปนั่งบนชั้น2เพื่อ เว้นระยะห่างป้องกันโรคโควิดด้วย วันนี้จะป้องกันเข้มละครับต้องให้ความร่วมมือนะครับ ไม่ต้องเอาผู้ติดตามไปเยอะครับ เพราะอยู่ในระยะ ก็ประชุมกัน 9:30 นนะครับ ไปเลิก 2 ทุ่มทุกวัน 5 วัน ผมมาคิดว่าพรก.กู้เงิน 1.9 ล้านล้านเนี่ย แม่ มันมาภายใต้อยู่ภายใต้พรกฉุกเฉิน เรื่องโควิด เขากำลังพูดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องจับจ่ายใช้สอยจะแก้ปัญหาเยียวยายังไง แต่ทำหน้าที่เกิน2 ทุ่มกูจะกลับ บ้านไม่ทัน กูจะเจอ เคอร์ฟิว มันขัดกันอยู่ในทีนะครับ ใช่ไหมขัดกันอยู่ใน
ใช่
ทีรถขายผักนี่ยังอนุโลมนะ
ครับ
แต่นี้เขาทำหน้าที่ เป็น สมาชิกรัฐสภา
เออ
เพื่อ พิเคราะห์รายละเอียด ของ กฎหมายฉบับนี้ ซึ่งพรกนี่อ่านเป็นกฎหมายแล้วเนื้อในไส้ในเนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลยนะครับ เท่ากับเซ็นเช็คเปล่า มาให้ผู้แทนราษฎรตาบอดคลำช้าง เงิน 1.9 ล้านล้านนะทำไปเล่นไป คราวนี้กู้เงินมาตั้งแต่6 ปีผมเคยไลฟ์สด ไปบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านนี้ มีความสามารถพิเศษสูงมาก เป็นแชมป์ ในการสร้างหนี้
สั่งนี่มากที่สุด
<laughs> มากที่สุดตั้งแต่ตั้งประเทศ ที่ยังไม่มีชื่อนะครับจนมาเป็นประเทศสยาม และเปลี่ยนชื่อมาเป็นประเทศไทย จากสยามมาเป็นประเทศไทยเนี่ย เปลี่ยนชื่อเป็นวาระจรนะครับ หลวงวิจิตรวาทการสอดไส้เข้าไป จากสมัยจอมพลป.เป็นนายกรัฐมนตรี เปลี่ยนเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2482 นะครับ
เออ ได้ความรู้ด้วย
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศตั้งแต่ 2482 24 มิถุนาครับ วันนั้นวางศิลาฤกษ์อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วย นะ ไม่ได้เป็นมาเป็นพันอะไรสักปีแล้วครับแต่ก่อนเป็นประเทศสยาม ท่านครับผมติดใจเรื่องชื่อนะ พระสุริยันมันเชยครับ แหมมันลิเกไป <laughs> มันลิเกไปขอ แสดงความเคารพต่อคนที่มีไอเดียนะครับ แต่ว่าผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าเมืองเราเป็นเมืองพุทธ พุทธศาสนา ไม่มีพระเจ้านะครับ ไม่มีสิ่งเพ้อฝัน เป็นวิทยาศาสตร์ ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ ผมจะเคลื่อนไหว หรือว่าชักชวนสมาชิกรัฐสภาประชาชน มาตั้งชื่อใหม่คิดไวๆนะครับ ห้องประชุมนี้ก็ให้เกียรติแก่ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ทำให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตย อาจจะตั้งชื่อว่าห้องประชุมประชาธิปกก็ได้ ในลำลึกถึง รัชกาลรัชกาลที่ 7อย่างนี้ก็ได้นะครับ
ใช่
หรือห้องประชุม ปรีดีพนมยงค์ก็ได้ ซึ่งชื่อหลังเนี่ยคงจะยากนะ <laughs> คงจะยาก อันนี้แล้วแต่
เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
ห้องประชุมธรรมศักดิ์มนตรีก็ได้
ครับ
เพราะท่านเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรคนแรก
เออ
ให้เกียรติ ห้องประชุมอะไรแก่ ห้องประชุมภูมิพลก็ได้นะโทษนะ
ครับ อ่าได้ครับได้
อะไรก็ได้นะ ที่ชนชาวไทยได้จงรักภักดีอันนี้ก็ได้ แต่ว่าพระสุริยันโอ้โหมันเชยครับ
เหมือนหนัง
นะท่านสสครับ ผมให้กำลังใจนะครับอภิปรายผมก็จะเข้าไปสภาตอนช่วงก่อนเที่ยงนะครับไปให้กำลังใจท่านนะครับ เห็นสสพรรคเพื่อไทย ลงชื่อกันเข้าอภิปรายครั้งนี้ อย่างน้อยก็70 คนนะครับพรรคเนี่ย
อืม
เตรียมตัวกัน มีติว มีให้ข้อมูลกัน ครับให้ ก็สะท้อนปัญหาอุปสรรค ทั้งด้านบวกด้านลบ ในสภานะครับ ข้อสำคัญคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องอยู่ในที่ประชุมนะครับ
แล้ว
อย่ามีธุระนะ <laughs> เพราะว่า ท่านเป็นเจ้าของงานนี้โดยเป็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
คุณต้องชี้แจง
ต้องชี้แจง
ครับ ถ้าไม่รู้ก็ให้เจ้าหน้าที่ชี้แจง
ครับ
ไขข้อข้องใจ
ครับ
1.9 ล้านล้านนี่เป็นหนี้ร่วมกันนะเว้ย <laughs> คุณกู้เงินมาที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่ 8.8 ล้านล้านแล้วนะ
ครับ
ต้องใช้เวลาประมาณ78 ปี
อืม
ถึงจะชดใช้หนี้หมดครับ
ครับ
ไม่ใช่ความภูมิใจอะไรนักหนาหรอกครับ
หลานเหลนนะฮะ
เพียงแต่ มากระตุ้นเยียวยาให้ประเทศนี้เดินไปได้
เดินได้
ไม่สู่ภาวะล้มละลาย เพราะว่าโควิดเดี๋ยวนี้พรกฉุกเฉินเนี่ยซึ่งควบคุมพรกฉุกเฉินเงินกู้นะ
ครับ
พรกคำสั่งของคณะรัฐมนตรีควบคุมพระราชบัญญัติในศักนี้
อืม
ผมว่ามันไม่เหมาะ เปิดอภิปรายที่เขาอาจจะอภิปรายถึง 4-5 ทุ่มก็เรื่องของเขาติดลมเนี่ย
ครับ
แหม มาเดี๋ยวนี้พรกฉุกเฉินโควิดเนี่ยโควิดมันเราควบคุมมันได้แล้ว มันไม่ใช่พรกฉุกเฉินเพื่อควบคุมโควิดมันเป็นพรกฉุกเฉินควบคุมคน
ชุมชนใช่
<laughs> ควบคุมประชาชนไปแล้วครับ ประชาชนด่าชิบหายเลยโทษนะ เฮ้ยอะไรวะ ป่านนี้แล้วยังไม่ยกเลิก นะ โรงเรียนก็จะไปเปิด1 กรกฎาคมนู่น
ครับ
แล้วลูกหลานเรียนหนังสือก็มีปัญหา แต่ว่ายกเว้น ให้โรงเรียนเอกชนโรงเรียนนานาชาติไง
ครับเปิดได้
เปิดได้ ก็เพราะรัฐมนตรีศึกษาเป็นเจ้าของโรงเรียนรัฐ
ครับ
อ้างเอกชนอ้างว่า โรงเรียนเอกชนเนี่ยเปิดปิดไม่ตรงเวลา
ครับ
เอาในเมื่อคุณเปิดได้โรงเรียนทั่วไปก็เปิดได้สิ
ครับ
นี่แหละครับเอาคนที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนไปเป็นรัฐมนตรีศึกษาผมกล่าวหาอย่างนี้นะ
อืม
ประชาชน ก็อยู่กับลูกกับหลานแล้วจะให้เรียนออนไลน์ มันลำบากครับ ป้องกันสิครับใส่แมสใส่อะไร มีระยะห่างตรวจ อุณหภูมิอย่างเข้มงวด ผมยกตัวอย่างสปป.ลาวนะครับ เขาก็เปิดเรียน
เขามีวิธี
มีวิธีครับนั่ง เรียนเป็นกะเรียนเป็นอะไรดีกว่ามาอยู่ที่บ้าน ตอนนี้อยู่ที่บ้านโอ้โหมันจะอ้วนแล้วครับ <laughs> บางคนลืมแล้วโรงเรียนเป็นยังไง ชีวิตการเรียนหนังสือต้องคืนให้แก่เด็กนักเรียนโดยไวนะครับ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องพรกฉุกเฉิน ก็ควบคุมพรก 1.9 ล้านล้านอยู่ในที บ้านเมืองนี้ มันผิดฝาผิดตัว มาอยู่อย่างนี้ครับ ขนาดผู้แทนราษฎรจะทำหน้าที่ ต้องห้ามเกิน4 ทุ่มนะ ถ้าเลิก4 ทุ่มกลับบ้านก็โดนจับ
ครับ
มันอะไรกันนักหนาล่ะครับ ทั้งที่พรกฉุกเฉิน19โควิดเนี่ยมันเป็นเหตุให้เกิดพรกกู้เงินนี่นะ
ครับ
คุณกักเขาคุณขังเขาอยู่ที่บ้าน การทำมาหากินมันก็ไม่ได้ คุณจะต้องแก้ไขปัญหาโดยการกู้เงิน จะต้องเปิดให้ผู้แทนราษฎรเขา ได้วิพากษ์วิจารณ์ เช่นเชียงใหม่ คุณทัศนี บูรณปกรณ์นะครับท่านสนใจจะอภิปรายสสเคียงนะครับที่ปากช่องก็จะอภิปรายสสสมคิดเชื้อคง คุณสุทินคลังแสง นาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพ หรือแม้กระทั่งสสพรรคประชาธิปัตย์ หรือสสฝ่ายรัฐบาล ผมคิดว่าก็น่าจะเปิดใจกว้างนะ เปิดใจกว้าง ให้มีการถกเถียงกันจะถือว่าเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเลยครับ เพราะเงินนี้เป็นหนี้ร่วมกัน นี่ประเด็นแรกนะครับด้วยความเป็นห่วง ผมก็จะไปให้กำลังใจ ให้สสทุกท่านนะครับ ประเด็นที่สอง เรื่องเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดลำปางครับ แหมผมช็อกเลยนะผมตกใจ ตอนแรกว่าจะไม่คุยเรื่องนี้แหละ
ครับ
เมื่อวานนี้ เห็นมีการแถลงข่าวจากพรรคเพื่อไทย โดยหัวหน้าพรรคก็ดีผู้อำนวยการพรรคก็ดีพรรคเพื่อไทยไม่ส่ง
ครับ
กำหนดเขตสมัครวันสุดท้ายวันเมื่อวาน การสรรหาหรือจะเอาบุคคลอื่นมาลงเนี่ยมันทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน
คุณพินิจจันทรสุรินทร์นะครับขออนุญาตเอ่ยนาม ซึ่งตอนแรกคณะกรรมการสรรหาตามขั้นตอนของกฎหมาย ก็สรรหาท่านนะครับ ผม รู้จักท่านนะ
อืมครับ
การที่ไม่ ตัดสินใจครั้งสุดท้ายไม่ส่งหรือไม่ลงสมัครเนี่ย เหลือเฉพาะพรรคเสรีรวมไทย
ครับ
นะเสรีรวมไทยครั้งที่แล้วได้คะแนน 2-3 พันคะแนน ส่วนพรรคพลังประชารัฐที่ลงไปก่อนเนี่ยเขาได้ 30,000นะ
ครับ
คุณอิทธิรัตน์ จันทรสุรินทร์ลูกชายคุณพินิจเนี่ย ได้คะแนน 40,000 แล้วก็มาเสียชีวิต ผมก็สงสัย นะนี่ไลฟ์สดไม่ได้มาตำหนิใครนะครับ เพราะเรื่อง การลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของพรรคการเมือง
ครับ
พรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคการเมืองที่เป็นเจ้าของที่นั่ง
ครับ
และประชาชนจะคิดยังไงเนี่ย
ครับ
<laughs> โทษนะครับผมติงแค่นี้แหละ ผมไม่เข้าใจจริงๆแน่นอนพรรคเพื่อไทย พร้อมที่จะส่งท่านอยู่แล้วนะ
ครับ
พร้อมดูจากการสรรหา คณะกรรมการสรรหาก็ลงมติ เอาคุณพินิจจันทรสุรินทร์ และอยู่ๆวันสุดท้ายเนี่ย มาทิ้งทวนเลยเนี่ย
เออ
ทางนี้กลับตัวไม่ทันเลยครับ
ครับ
จะประชุมสรรหายังไงจะทันเพราะเป็นวันสุดท้ายแล้ว ในการสมัคร เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ
อ่า
ผมคิดว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นได้ก็ต่อเมื่อการกระทำที่มันเหมาะสมนะ การกระทำที่มาทิ้งทวนอย่างนี้เนี่ยผมสงสัยจริงๆก็ร้องทุกข์ไปหาพี่น้อง ร้องทุกข์ไปทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมพูดในฐานะประชาชนนะครับ แล้วก็มี ความเคารพศรัทธาในพรรคเพื่อไทย
ครับ
การที่เพื่อไทยไม่ส่งข่าวนี้เนี่ย มีปัญหานะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่มีปัญหา มีปัญหาอย่างแน่นอน ในแวดวงการเมืองในอนาคต ไม่ว่าสั้นหรือยาว นะตัดสินใจอะไรเนี่ย ถ้าเอาผลประโยชน์มาเป็นที่ตั้งนะ
ครับ
ประชาชนเสียใจนะครับ ผม ไม่ทราบว่า จะเรียกร้องให้คนลำปางทำยังไง หนึ่งไม่ไปลงคะแนนไม่เลือกใครเลย
ครับ
<laughs> หรือสองไปเลือกพรรคเสรีรวมไทย
เออ ก็ ทางออก <coughs> ก็ควรจะไปเสรีรวมไทยก่อนนะครับ
ทางออกเจ้า ครับ
เพื่อให้มันเกิดประชาธิปไตยครับ
โอ้เนี่ยท่านเพื่อนบ้านก็บอกให้ไป เชียร์พรรคเสรีรวมไทยก่อน แต่ว่าลึกๆของคนที่เป็นเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
แม่ มาสะดุดเอาวันสุดท้าย ถามจริงๆพี่พินิจจันทร์สุรินทร์ครับเกิดอะไรขึ้นกับท่านครับ
อืม
ตอนสมัยไปพบกันตอนรดน้ำศพคุณอิทธิรัตน์จันทรสุรินทร์ผมรู้ว่าพี่เสียใจ
อืม
ลูกคนโตนะครับพี่บอกว่าพี่ยังไม่ได้รักษาเขาเลย
อืม
ก็มาด่วนจากไป นะคุณอิทธิรัตน์ เขาเป็นคนดี
ครับ
แต่ว่าท่านก็เสียชีวิตแล้ว ผมก็ยุให้ท่านว่าลงนะท่านพี่
อืม
เพราะในสภามันไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่
คนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ย
ประสบการณ์
มันไม่มีท่านก็แบ่งรับแบ่งสู้อยู่
ประสบการณ์
ผมทราบว่าท่านจะลงนายกอบจ.ลำปาง
ครับ
ผมว่าเอานายกอบจ.ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ เอาเลือกตั้งนี้แหละเพราะเขตนี้เป็นเขตของจันทรสุรินทร์
ครับ
พรรคเพื่อไทยก็ให้โอกาส ให้ความเคารพต่อจันทรสุรินทร์อยู่เสมอมา แต่ว่า พี่กระทำการเที่ยวนี้นะ สร้างความสงสัย
ครับ
question mark ในใจผมมาก
ครับ
จะต้องจับเข่าคุยกับผมนะครับ นะ <laughs> คุยกับพรรคเพื่อไทยแล้วครับ พรรคเพื่อไทยบอกเฮ้ยอดิศรมาพูดทำไมคนอื่นไม่พูดแต่ผมพูดครับ เพราะว่าไม่มีใครพูดแล้วใครจะพูดละ
ครับ
ประชาชนจะเข้าใจ แต่ยังไง พรรคเพื่อไทยยังหัวใจคือประชาชนครับ
ครับ
นี่ท่องเป็นสโลแกนหัวใจคือประชาชน พอมีการเลือกตั้งเสือกไม่ลงโทษใช้คำนี้นะ ผมต้องจำเป็นต้องใช้คำนี้ ต้อง เห็นใจท่านหัวหน้าพรรคครับ ท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ท่านเป็นคนดีมาก ท่านบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สุดวิสัย
ครับ
ต้องเคารพการตัดสินใจของคุณพินิจ จันทรสุรินทร์
มันไม่ทันนะ
ผมนี่เคารพอยู่ครับแต่ผมแม่ จะให้เคารพแบบ แนบเนียนสนิทใจเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับท่านหัวหน้าครับ ผมขออนุญาต มา พูดจาหน่อยครับไม่ใช่ประจานนะครับ พรรคเพื่อไทยจะต้องมีท่าทีในการเลือกตั้งครั้งนี้ ต้องไปขอโทษคนลำปางหรือเปล่า
เออใช่คะแนนเสียง
เป็นพรรคการเมืองใหญ่
เก่าๆครับ
เป็นพรรคการเมืองใหญ่ แล้วไม่ลงสสมี4 คน
อืม
พรรคเพื่อไทยกวาดเรียบ
ครับ
นะคนลำปางทุ่มเทให้พรรคเพื่อไทย
ครับ
คราวนี้จะโอนคะแนนไปให้พรรคเสรีรวมไทยมันก็ไม่หมูนะครับ
เออมันก็ยากเหมือนกัน
เลือก ตั้งซ่อมนะเดี๋ยวนี้ทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยระดมแล้ว
ครับ ครับ
เขาคิดว่าเอ๊ะหรือว่าพรรคพลังประชารัฐ เล่นอะไร กับผู้สมัครคนนี้
ใช่
เล่นเล่แปรธาตุกันหรือเปล่า
เงื่อนงำทุกอย่าง
มันไม่เกินวิสัยนะครับ
มันมีเงื่อนงำ อืม
ผมคิดว่าคุณพินิจจันทร์สุรินทร์ต้องออกมาแถลงข่าว ตอบทุกข้อครับซักถามเลยนะ
ครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นคุณไปสมัครเป็นนายกอบจเนี่ยลำบากนะ เนี่ยผมก็พูดอย่างนี้นะครับ ก็พูดเรื่องหนักนะครับ สรุปแล้วการประชุมสภาวันนี้ ก็ต้องฟังนะครับติดตามทางโทรทัศน์ทางวิทยุมือถือได้ทั้งนั้นนะครับ แต่เรื่องเลือกตั้งซ่อม ที่จังหวัดลำปางด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ พูดไลฟ์สดวันนี้ไม่ได้ทำร้ายใครทั้งสิ้น แต่ พูดถึงจุดยืนของพรรคการเมือง นะ พรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคที่ใหญ่
ครับ
มีสสเขตมากที่สุด เป็นเขตเลือกตั้งที่ตัวเองชนะ
ชนะมา
อยู่ๆไม่ลงครับไม่มีเหตุผลเลย ทิ้งหันหลังวับไปเลย
ครับ
<laughs> มันเควชมาร์กตามว่าคุณได้อะไรไปหรือยัง
อืม
<laughs> กินเหยื่อเขาหรือยัง <laughs> โทษนะครับ ผมต้องพูดตรงๆนี้อย่าโกรธกันนะครับ เพราะว่าการเมืองถ้าไม่พูดความจริง มันหลอกลวงประชาชนไม่ได้หรอกครับ ขอบคุณนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ